สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยอยู่กับผมเองนะคะ First solar gaming XD นั่นเองนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาเอ่อบอกว่าเจ้าเกม Skibidi Toilet Siege Defense เนี่ยครับมันอัปเดตอะไรมามั่งนะตอนนี้นะครับผมก็เกมนี้ก็น่าจะอัปเดตมานานแล้วนะครับแต่ว่าผมก็น่าจะเพิ่งเห็นนะเพราะว่าไม่ได้เปิดคอมนานเลยนะครับก็ขออภัยกับการที่ไม่ได้ลงคลิปบ่อยเลยนะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมเปิดเทอมแล้วก็การบ้านค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับเสาร์อาทิตย์ก็ไม่ค่อยว่างด้วยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวผมน่าจะพยายามลงคลิปให้บ่อยขึ้นนะครับ โอเคสำหรับใครที่รอก็คลิปนี้ก็มาแล้วนะครับ โอเคผมจะมาบอกนั่นเองว่าเจ้าเกมนี้นั้นอัปเดตอะไรมาบ้างถ้าคุณยังไม่รู้จัก Skibidi Toilet เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับ Skibidi Toilet ก็คือซีรีส์ซีรีส์หนึ่งใน YouTube ที่ดังในโลกเอออินเทอร์เน็ตณตอนนี้ก็จะเป็นพวกโถส้วมแล้วก็เป็นเขาเรียกว่าคนหัวโถส้วมแล้วก็พวก เอ่อหัวกล้องหัวลำโพงหัวทีวีอะไรประมาณนี้โอเคครับโอเคเราจะมาดูทางด้านของ game pass กันบ้างดีกว่าว่ามีอะไรมามั่ง โอเค game pass ก็จะมี game pass เข้ามาใหม่อยู่ประมาณสอง game pass นะที่เห็นหลักๆอยู่เลยนะครับก็คือสอง game pass ก็น่าจะเป็นนี่ก็จะเป็น เซต ที วี Man นะครับผมกับ เอ่อ Cameraman ร่างอัปเกรดนะครับโอ้ร่างนี้คือค่อนข้างที่จะโหดเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครติดตามซีรีส์นี้นะครับก็ร่างนี้ถือว่าเก่งพอสมควรแต่ว่าราคาคือเก่งมากๆเลยครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับนี่ราคาเก่งมากเลยครับก็ดูแล้วก็น่าจะมีคนซื้อเยอะนะเพราะว่าคนกดไลค์นี่ก็เกือบจะ สามพัน กว่าคนเลยก็คือ น่าจะคนซื้อเยอะแต่ราคาก็ เอ่อแรงไปนิดนึงนะฮะราคาแรงจริง แล้วก็อย่างต่อไปก็คือเซตของ ที วี Man นะครับก็คือ ที วี Man เนี่ยถ้าผมจำได้นะ ครั้งล่าสุดตอนที่มันยังไม่อัปเดตอ่ะมันก็จะมีแค่ทีวีธรรมดาแต่รอบนี้มันมาเป็นครอบครัวเลยครับผมบอกเลยเป็นเซตเลยนะครับก็จะมี ที วี Girl นะครับนี่ ที วี Girl แล้วก็ ที วี Man แล้วก็ Large ที วี Man นะครับก็คือเป็น ที วี Man ที่ตัวใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็จะมาราคาประมาณสามสิบ Robux ถือว่าราคาคือดีพอสมควรเลยก็ไม่แพงมากราคากำลังดีเลยนะครับผม โอเคส่วนที่เหลือนะครับก็จะเป็น game pass ที่มีมานานแล้วโอเคเรามาดูทางด้านของเซิร์ฟเวอร์กันบ้างดีกว่าเซิร์ฟเวอร์นี่ครับมันเป็นเซิร์ฟเวอร์ฟรีครับซื้อได้เอามาเล่นกับเพื่อนได้นะครับ โอเคเดี๋ยวผมเข้าเซิร์ฟเวอร์ก่อน สักครู่หนึ่งนะครับ โอเคนะครับทีนี้เราก็เข้ามาในกันในเกมเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่จากตอนแรกนะครับในเกมก็จะมีอยู่แค่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวนี้นะครับที่ยังมีอยู่ณปัจจุบันนะ ก็น่าจะมีมานานแล้วก็สิ่งที่อัปเดตมาใหม่ก็คือนี่ครับ Large ที วี Man กับ ที วี Girl นะครับก็นี่เลยตรงนี้เลยแถวนี้เลยนะครับเป็น เขาเรียกว่าเป็นเซตเลยทีวีเซต ที วี Man แบบโดยเฉพาะเลยนะครับนี่ก็จะมีประมาณนี้เลยส่วนตัวที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับ Ninja Cameraman นะครับผมที่หลายหลายๆคนน่าจะรู้จักนะครับแล้วก็ผมก็ชอบเขาเป็นพิเศษด้วยเพราะว่าโหดดีแล้วก็แรงด้วยครับแล้วก็ตัวต่อไปก็คือ Spider Camera Camera ใช่ครับ เป็น Spider Camera อันนี้ปกติเราต้อง spawn เอาแต่รอบนี้คือเราได้บังคับมาเลยนะครับ แต่ผมอยากให้มีนี่นะ เออ Spider Speaker นะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันน่าจะโหดนะ โอเค แล้วก็จะเป็นทางด้านของเหล่าไททันทั้งหลายแหล่นะนะครับผมเอออันนี้ขออภัยกับภาพที่ไม่โหลดด้วยนะครับ อ่า ไอพวกเหล่าไททันทั้งหลายแหล่นี้จะต้องเติมด้วยนะครับ อันนี้ก็คืออันใหม่ครับนี่ภาพมาแล้ว อันใหม่นะครับ อัปเกรด Titan Cameraman นะครับผมก็นี่เลย แล้วก็ Titan ที วี Man นี่น่าจะซื้อไม่ได้ต้องปลดล็อกเอาเองนะครับ จากโหมด Hardcore Mode แล้วก็พวกพวกตัวละครพวกนี้นะครับ เราต้องใช้ point ในการปลดล็อกนะครับผม นี่ point ตรงนี้เลยนะครับ point เนี่ยหาได้จากการที่ว่าเราจะต้องไปจัดการพวก Skibidi Toilet นะครับ เราก็จะได้ point มาแล้วก็สะสมไปเรื่อยๆนะครับ พอเราสะสมแล้วเนี่ยเราก็สามารถเอามาซื้อช้อปปิ้งของได้เลยนะครับนี่ พวกนี้ได้เลยนี่ผมซื้อมาเกือบจะหมดแล้วยกเว้นพวกตัวเติมนะนี่ ส่วน ที วี Man นี่ก็เขาเรียกว่า เอ้ยไม่ใช่ดิ เออ Titan ที วี Man นี่ก็ต้องปลดล็อกเอาเองนะครับผมก็คือไปดันไนแม่แล้วถ้าเกิดว่าเราซื้อ game pass มาแล้วเนี่ย ถ้าเรายังไม่มี point เราก็ซื้อพวกนี้ไม่ได้นะครับผมนี่ เนี่ยพวกนี้นี่เห็นไหมพวกนี้ต้องลา ที วี Man สี่สิบห้า ที วี Girl ห้าสิบห้า อันนี้ฟรี นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เห็นไหมห้า แล้วก็พวกนี้ด้วย แต่ speaker นี่ไม่ต้องใช้เลยศูนย์บาท แต่นี้ต้องใช้สี่สิบห้าบาท แล้วก็นี่ตัวเติมเลยนะครับ แพงสุดในนี้เลย สี่ร้อยห้าสิบ ครับ ใช้หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ก็ ก็ได้อยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะมาดู map กันดีกว่านะครับผม โอเค อันนี้ก็คือลักษณะของตัว map ก็คือเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ แต่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือ ตรงนี้ครับ ปกติตรงนี้จะเป็นที่ spawn พวกไททันนะครับ ทั้งทั้งหลายแหล่นะต่อไปนี้นะคะไททันอะไรก็ได้นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันก็ได้มาอยู่ตรงหน้าเริ่มเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อย่างต่อไปก็คือนี่เลยเจ้าโหมดใหม่นั่นเองนะครับผมผมไม่มั่นใจว่าโหมดอะไรนะ แต่ว่าน่าจะไม่รู้ดีน่าจะน่าจะแบบเขาเรียกว่าโหดกว่า Nightmare หรือว่า อันนี้ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ส่วนที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็น่าจะเป็นนี่เลยทางด้านของฝั่งนี้ น่าจะเป็นพวกปืนอาวุธปืนอะไรพวกนี้ rocket อันนี้ก็น่าจะมีแล้วมั้งเนี่ยอันเนี้ย เออแล้วก็นี่นี่นี่ที่เพิ่มเข้ามาใหม่ก็คือนี่เลยครับ ไม้ดูดซ่วม ใช่ครับ อันนี้คือเพิ่มเข้ามาใหม่ มันมั้งนะครับ ผมไม่มั่นใจเพิ่งมาเห็น นี่ อันนี้ก็น่าจะเพิ่มมาใหม่เหมือนกันนะครับ นี่ไม้ดูดซ่วมนะ ประมาณสิบหกบาทสิบหก coin ในเกมก็ตรงนี้เลยหาได้ จากการตี monster โอเค ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเกม Skibidi Toilet อัปเดตใหม่นั่นเองนะครับ แต่ถ้าคุณผู้ชมนะครับ อยากให้ผมนั้นรีวิวตัวละคร Skibidi Toilet เกือบทุกตัวนะครับ ก็กดไลค์คลิปนี้มาเยอะๆนะครับผมเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้คุณผู้ชมดูกันนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะแป๊บนึงนะ โอเค ผมปิดท้ายด้วยภาพนี้ไปแล้วกัน เอาโอเค ผมจะมารีวิวตัวละครพวกนี้นะครับ บางตัวนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ใครที่ชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับเฮ้ยใครเนี่ย เฮ้ยกำลังจะปิดคลิปเลย ใครวะ ผมเจอใครก็ไม่รู้เข้ามาครับอ่ะเขาออกไปแล้ว โอเคสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ